โอ้บรรยากาศดีเลย อูรถอูซ่อมรถบรรยากาศแล้วดีเลย อยู่หลังบ้านมีภูเขาเลยเนาะโอ้ย
เออ
บรรยากาศดีครับ
เออ
หลังบ้านเป็นภูเขา
เออ
อยากกินสัตว์ป่าเนี่ยขึ้นไปยิงได้เลยได้นี่เนาะ
ห่วย เวลาเนี่ยไก่ภูเขาว่าสิมีสัตว์ป่ามีนกมีนกมันจะบ่มีอะไร
บ่มีบ่
โอ้ยพวกลาเขาแฮงร้อย
<laughs>
เออ
พักยูเกอร์พักโพมี
เออ
ถ้าไก่แท้ๆบ่มีเด้
เออ
ใกล้แท้ๆบ่มีเนาะ
แม่นอยู่ใกล้ๆนี่พัดมี
โอ
เออ
มัน้เขาบ่กล้าเล่นปืนเล่นอย่างนี้
เออแบบว่าอยู่ไกลเงินแทนท่านมีไกลบ้าน
เขากำลังสวยกำลังงามเลย
เออ
ไก่แค่นั้นมีกระยะ
อยู่เฮือนนายสร้างครับเบิ่งนายสร้างซ่อมรถอยู่ ซ่อมรถเสร็จก็เดินทางต่อ
ลาวนี่คันนั้นเขาได้จับแล้วตั้งเลย
อืม
รถ เบรกหัวเพื่อนๆเบรกมันรั่ว ซ่อมเบรกก่อนจากเดินทาง
ปืนล่าเนื้อนี่บ่เท่าไหร่ดอก บ่ถึงขั้นจับตู้
จับตัวมีแต่เอาไปแล้วก็ปรับไหม
ปรับไม่แล้วก็นี่บทบันทึก
เออเอาอาวุธไปเอาแล้วก็ปรับไม้ให้บทบันทึก
บทบันทึกความหัวไปแล้ว
อ่า
เจ้าเอ็กชุดหน้านี่ก็มัน อยู่ฮ่องกงหมดแล้ว
อืมอืมอืม
ฮะ
เสร็จแล้วครับเพื่อนๆซ่อมรถแล้วเรียบร้อยแล้วครับ ก็ เดินทางต่อเลยครับ สุดก่อนกับรถบัสพังครับสุดนี้กับรถตู้เบรกเพิ่นหัวนอนเพื่อนเนาะ เดี๋ยวเดินทางต่อครับเพื่อนครับ เดี๋ยวเดินทางต่อก่อนครับผม ครับเพื่อนๆครับตอนนี้เฮาอยู่ ขนส่งสายใต้เนาะ เฮาถ่าขึ้นรถอยู่ขนส่งสายใต้เฮาสิเมื่อสะหวันนะเขตเนาะเพื่อนเนาะ ขนส่งสายใต้เนี่ยเป็นขนส่งใหญ่ที่กันครับเพื่อนครับ ของ เวียงจันทน์เนาะ ของเวียงจันทน์นะครับ ขนส่งสายใต้ ทุ่มหนึ่งจากจะได้ขึ้นครับเพื่อนๆหาขึ้นรถอยู่ ขนส่งสายใต้เวียงจันทน์นะครับ เดี๋ยวไปนั่ง ถาก่อนเนาะ เดี๋ยวไปนั่งถาก่อน ถาอยู่ด้านนอกดอกมันเหลืออีกหลายชั่วโมงอยู่ อีกประมาณตอนนี้4 โมงกว่า4 5 6เหลืออีก2 ชั่วโมงกว่า3 ชั่วโมงนอนเพื่อนเนาะ บรรยากาศในขนส่งเพื่อนครับ สะอาดสะอ้านดีครับเพื่อนๆห้องน้ำก็สะอาด เดี๋ยวไปนั่งพักผ่อนถาก่อน ครับพี่น้องครับเราไปซื้อ ตั๋วมาแล้วครับเราได้ตั๋วแล้ว เพิ่นว่าตั๋วออก7 โมงเนาะประมาณ ทุ่มหนึ่งแหละครับเพื่อนๆครับแล้วเราก็จะเดินทาง กลับสะหวันนะเขตน่าจะถึงสะหวันนะเขตประมาณมื้ออื่นเช้าเนาะเพื่อนเนาะ แต่บ่จักว่าสิถึงจักโมงเนาะครับเนาะ นี่แหละครับ บัตรราคาปีก็170,000เนาะเพื่อนเนาะ170,000แล้วก็จะเดินทางครับ นั่งถ่ายอีกหลายชั่วโมงครับเพื่อสิฮอดตอนนี้กำลังประมาณบ่าย 2เราก็จะเดินทางกลับสะหวันนะเขตเนาะ ครับเพื่อนๆครับรถคันนี้ครับเพื่อนๆเราจะเดินทางจาก เวียงจันทน์เนาะไปสะหวันนะเขตเนาะเพื่อนเนาะ เห็นบ่ นะครับ รถคันนี้แหละเพื่อนออก7 โมงคือว่าทุ่มหนึ่งเนาะ7 โมงคือว่า1 ทุ่ม เดี๋ยวก็เดินทางแหละครับถ่าสักพักหนึ่งเนาะ กำลังกินข้าวมาอิ่มโอ้ยแน่นท้องได้มีห้องน้ำอยู่บ่เนาะ บรรยากาศขนส่งเพิ่นใหญ่มากๆเลยเพื่อน เดี๋ยวจักหน่อยเดินทางครับ
เขาเจ้านอนตัวเองเด้เขาเจ้านอนเต็มเลย
ทั้งหลังคุณเด้ทั้งหลัง
บอเอเจ้าสองเจ้าสามแล้วอ่ะอันนี้เอเท่าไหร่ที่เจ้านอน
สุดยอดเลยครับ
เอเจ้าสองมีเจ้าสองเจ้าสาม
รถนอนครับเพื่อนๆรถนอนเนาะ ครับ ผู้สาวหลายหลาย
อยู่รุมแล้วเนาะ
รถนอน
อยู่เตียงหลังหมดแล้วครับ
สถานอยู่เตียงหลัง
กว้างดีเปลี่ยนกันบ่
เอาสี่คนเลย เอาสี่คนหมู่เอาสี่คน
มันนั้นอัดห้าคนมันนั้น
เนาะ
ครับไม่อยู่
ไอ้จักรู เห็นยังจุนี่ ได้จะไป
บรรยากาศครับ เรานอนนั่น
นั่งจุ่มกันเอาเบียร์มากินแม่มัน
โตเราสูงครับเราคด
อยากซ่ากับเปลี่ยนกันนั่นเปลี่ยนกันนอนกันไปยิ่งไปพุ่นได้ใส่นอนสลับกันเป็นอย่าง
เอา ข้อคด เอาจังสั่นบ่
ว้าช่วงนั้นมันได้จะขึ้นมาวะ โดย ไปยังบ่ได้ มันยังค่านะ
สุดยอดครับ
สลับ
เดินทางครับเพื่อนๆครับรถนอนครับนอนไอรีครับบ่ได้นั่งครับนอนไปเลย มาฮอดสวรรค์แล้วครับเพื่อนครับ จักหน่อยจักสิเดินทางกลับเนาะจักหน่อยจักสิข้ามครับ มาฮอดตอนเช้าครับ เพิ่น รถบัสเพิ่นบ่ได้เข้ามาส่งครับเพิ่นจอดอยู่ เซโนแล้วก็ให้รถตู้เข้ามาส่งครับเพื่อนๆนะครับบรรยากาศยามมื้อเช้าเนาะ เดี๋ยวไปย่างเบิ่งตลาดก่อน เบิ่งครับโอ้หมากบกครับโอ้หมากบกแล้วหลายอีหลี โอ้ย โอ้ รับมาบ่นี่อ้ายหลายแท้ หมากบกครับมีแต่หมากบกแล้วมาตาก แดดตากแห้งนอนเพื่อนเนาะ นี่ไงหลายๆซะ หมากกระบกบ้านเฮา หมากบก มาถ่ายขึ้นรถครับ ถ่ายขึ้นรถเข้ามาซื้อ ไข่ลูกเนาะ แล้วเราก็สิเดินทางต่อครับกลับ ฝั่งไทยครับกลับมุกดาหารเนาะเพื่อนเนาะ เห็นเพิ่นตากหมากบกก็เลยเบิ่งหมากบกหลายๆ เดี๋ยวเดินทางกลับกันครับเพื่อนๆครับ ขอบคุณทุกคนครับที่เขามาติดตามคลิปของกันและกันเนาะครับผมขอบคุณหลายๆครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม